หลงรักวัด
สวัสดีครับ ชาวต่างชาติเรียกวัดนี้ว่า The Marble Temple หรือวัดหินอ่อน เพราะพระอุโบสถและพระระเบียงสร้างด้วยหินอ่อนจากอิตาลี ผมกำลังหมายถึงวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร วัดสำคัญในรัชกาลที่ ห้า ครับ
เดิมชื่อวัดเบญจบพิตรหมายถึงวัดของเจ้านายห้าพระองค์ที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์เป็นวัดโบราณขนาดเล็ก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นใหม่ทั้งพระอารามพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ห้าซึ่งตั้งอยู่ใกล้สวนดุสิตอันเป็นเขตพระราชฐาน โดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นวัดข้างพระราชวังที่ใหญ่โตสง่างามเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์รวบรวมพระพุทธรูปทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกยุคทุกสมัยมาประดิษฐานรอบพระระเบียงคด นอกจากนี้ยังเป็นแบบอย่างของงานช่างศิลปกรรมและจิตรกรรม และเป็นศูนย์กลางศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมและวิชาสามัญชั้นสูงสำหรับพระสงฆ์และเยาวชนทั่วไป
เอกลักษณ์สำคัญของวัดเบญจมาบพิตรคือพระอุโบสถที่มีการออกแบบผสมผสานแนวคิดแบบตะวันออกและตะวันตก โดยภายนอกเป็นแบบประเพณีนิยม ภายในมีการประดับกระจกสีแบบโบสถ์ตะวันตก
พระพุทธชินราชจำลองพระประธานในพระอุโบสถหล่อขึ้นที่เมืองพิษณุโลก โดยทำมาจากปืนทองเหลืองที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เมื่อรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคตได้อัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารมาบรรจุไว้ภายใต้รัตนบัลลังก์ตามพระราชประสงค์ ภาพจิตรกรรมฝาผนังเขียนภาพพระมหาธาตุเจดีย์ที่สำคัญของประเทศไทยแปดแห่ง ภายในวัดเบญจมบพิตรยังมีอาคารสำคัญเช่นพระที่นั่งทรงผนวดเดิมอยู่ในพระบรมมหาราชวังใช้เป็นที่ประทับเมื่อทรงผนวด ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังเขียนภาพพระราชประวัติรัชกาลที่ห้าตั้งแต่โสกันจนถึงการสร้างวัด ที่สำคัญยังมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้หน่อมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำมาปลูกไว้ มีอายุร้อยกว่าปีที่ยังคงสูงตระหง่าน แผ่ร่มเงา สร้างทัศนียภาพที่สวยงาม
ปัจจุบันวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร ยังคงเป็นวัดสำคัญที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ความเคารพสักการะ และชื่นชมในศิลปกรรมอันงดงาม สวัสดีครับ